ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อุทกภัยครั้งใหญ่เกิดขึ้นทั่วภาคใต้ สร้างความเสียหายในหลายจังหวัด ประชาชนนับแสนคนได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่น้ำเข้าท่วมในแทบทุกพื้นที่ เกิดความเสียหายมากมายในวงกว้างแม้สถานการณ์จะคลี่คลายลง แต่ความเสียหายและเดือดร้อนยังคงอยู่ ในพื้นที่ประสบภัยยังต้องการความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ อีซูซุเข้าใจถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวใต้ จึงได้ก่อเกิดโครงการ คาราวานพลังดีเปลี่ยนโลก ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ เดินทางสู่พื้นที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ มอบสิ่งของจำเป็น และเงินช่วยเหลืออุทกภัยจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ให้ทางอำเภอชะอวด เพื่อช่วยฟื้นฟูหลังเหตุอุทกภัย เราเดินหน้าสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง โดยร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช ฟื้นฟูปรับปรุงพื้นที่โรงเรียนบ้านปากบางกลมและมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆ และยังเดินทางสู่พื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลืออุทกภัยจำนวน สองแสนเก้าพันห้าร้อย บาท ให้ทางอำเภอกาญจนดิษฐ์รวมถึงสนับสนุนการจัดสร้างรั้วโรงเรียนวัดคงคาล้อม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ด้วยความร่วมมือร่วมใจ วันนี้เราจึงได้โรงเรียนที่กลับมามีสภาพเดิม คืนรอยยิ้มให้เด็กๆทุกคน รวมถึงคืนความสุขให้กับทุกคนในชุมชนอีกครั้ง คาราวานพลังดีเปลี่ยนโลก อีซูซุ วี-ครอส โฟร์ บาย โฟร์ ยังคงจะเดินหน้าต่อไปเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนรวมถึงให้พลังใจกับกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือในยามยากลำบาก รวมถึงกลุ่มคนที่ยังคงเชื่อมั่นในพลังความดี ตลอดไป อีซูซุ วี-ครอส โฟร์ บาย โฟร์ พลังดี เปลี่ยนโลก